จอออกหมายเรียกเพื่อนบนเรือทั้งห้าของแตงโมนิดาหลังกลับลำไม่ให้ปากคำจากการระดมเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางน้ำค้นหาดาราสาวแตงโมนิดาเหตุพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณใกล้เคียงท่าเรือพิบูลสงครามตั้งแต่ช่วงดึกวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์โดยใช้เวลามากกว่า สิบแปด ชั่วโมงแต่ยังไร้วี่แวววันนี้ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีพันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีออกมาชี้แจงต่อนักข่าวหลังปักหลักรอการเข้ามาให้ปากคำเจ้าหน้าที่สอบสวนตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาก่อนจะเลื่อนนัดเป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีกระทั่งยกเลิกนัดในที่สุดโดยเจ้าหน้าที่เผยว่าหากบริสุทธิ์ใจให้เร่งเข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพราะล่วงเลยไปนานกว่า สิบแปด ชั่วโมงแล้วหากไม่เข้ามาพบอาจจะต้องออกหมายเรียกต่อไปตอนนี้ทราบเพียงว่าเพื่อนบนเรือทั้งห้าของดาราสาวจะขอปรึกษาทนายสิทธาก่อนถึงจะเดินทางมาหาเจ้าหน้าที่ส่วนกรณีใบอนุญาตเรือหมดอายุก็ต้องสืบสวนต่อไปและประเด็นสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์ในร่างกายยังพอมีวิธีตรวจหาได้อาจเป็นไปได้ที่เลี่ยงวันนี้เพราะต้องการให้ปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายจางไปซึ่งในชั้นสอบสวนได้ข้อมูลจากพยานหลักฐานบนเรือหมดแล้วรวมทั้งรอพิสูจน์จากศพทางนิติเวชต่อไปและอาจเป็นไปได้ที่หลีกเลี่ยงวันนี้เพราะกลัวกองทัพสื่อที่ปักหลักอยู่โดยยังคงไม่ตัดประเด็นที่น่าสงสัยทิ้งไป
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ